สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฮารุมาเที่ยววัดอนัญโยทิพยารามนะคะ วันนี้พี่แฟร์พามานะคะ จะมีเสียงตอกด้วยนะคะ เพราะว่าพี่เขาตอกทำคันกั้นดินสไลด์ค่ะ แต่ฮารุจะถ่ายแค่บางส่วนนะคะ นอกนั้นจะให้พี่กาแฟเป็นคนถ่ายนะฮารุจะถ่ายแค่บางส่วนของวัด ความสวยงามบางส่วนของวัดนะคะ แค่นิดหน่อยค่ะ แล้วส่วนฮารุจะไปถ่ายวิวค่ะ เดี๋ยวจะไปประกอบกับวิวนะคะ เพราะฮารุจะเดี๋ยวฮารุจะขึ้นไปข้างบนค่ะ จะไปถ่ายวิว ของฮารุส่วนของฮารุจะเป็นวิว จะเน้นวิวจากข้างบนนี้ค่ะ จะมองเห็นวิวของกวานพะเยา จากข้างบนนี้ค่ะ จะสวยนะ อันนี้พาชมความงาม นิดนึงนะคะนี่ค่ะแต่เป็นฮารุชอบวัดทางเหนือค่ะว่าวัดทางเหนือฮารุว่าเขาเรียกว่าสถาปัตย์ใช่ไหมคะ อะไรก็ไม่รู้ฮารุเลือกไม่เป็นอ่ะฮารุว่าสวยค่ะ แต่ละวัดจะแตกต่างกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ ไปพาไปชมที่อื่นต่อนะคะ
บันไดหิน
อันนี้เป็นบันไดหินนะคะทุกคนนี่
บันไดหินทราย
บันไดหินทรายคุณรู้ว่าเป็นบันไดหินทรายที่เอามาก่อทำไมทำปราสาทใช่ไหมคะลุง เป็นหินทรายทั้งหมดเลยนะคะ
ก็เจาะมาเป็นแผ่นนะแบบโบราณ
นี่ทุกคนเราจะถ่ายบางส่วนนะคะ ที่เหลือก็ติดตามตามคลิปของพี่กาแฟ กับของน้องชายพี่กาแฟได้นะคะ ตอนนี้เขาเป็นน้องชายพี่กาแฟไปเรียบร้อยนะคะ อันนี้วัดสไตล์ไหนคะลุงค่ะ
สไตล์ลานาครับ
สไตล์ล้านนา ใช่ไหมคะ
สไตล์ลานา
สไตล์ล้านนาเนี่ยต้องถอดรองเท้าไหมคะลุงถึงข้างบน
ไม่ต้องถอด
เนี่ยทุกคน ความสวยงามบางส่วนนะคะ ของวัด เดี๋ยวฮะลูกขอไหว้พระตรงนี้นิดหนึ่งนี่นะคะนี่
สาวอุปคุต
อันนี้เป็นคำบูชาพระ
อุปคุต
อุปคุตนะคะ ตั้งนะโมสามจบนะทุกคนไหว้พระด้วยกันนะคะ นี่ อันนี้ความสวยงามค่ะบางส่วน ย้ำนะคะ บางส่วนเพราะว่า ของฮารุอย่างที่บอกทุกคนนะคะว่าฮารุจะขอเป็นวิวสวยๆนะคะ
มันก็สวย
ค่ะ นี่ดอกไม้นี่ก็สวยคุณลุงบอกพอคุณลุงบอกว่าวิวสวยๆปุ๊บดอกไม้นี่สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นทางบันไดลงนะคะ แล้วก็นู่นไกลๆลิบๆนู่นนะเป็นกาแฟของเรานะคะ นะคะลูกขอไหว้พระขอพรเผื่อทุกคนก่อนนะคะ อันนี้เป็นชื่อพระอะไรนะคะลุงสวยมาก อดถ่ายไม่ได้ทุกคน พระอะไรนะคะลุงค่ะ
สุรวดี
พระสุรวดี และแผ่นนี้นะคะลุงมีอันนี้เป็น
อันนี้เป็นหินทรายฮะ
หินทราย
สมัยพะเยา เป็นนาค
อันนี้เป็นนาคใช่ไหมคะ
หน้าสามเสียน
นาคสามเศียรนะคะทุกคนดู
โบราณนะนี่
อันนี้โบราณมากจริงๆทุกคนตั้งแต่นาคที่เป็นรูปแบบนี้ทุกคน
มันไม่ค่อยมี
ปกติเราจะเจอนาคแต่เป็นเศียรที่มีเศียรใช่ไหมคะ
หน้าเสียน
แต่อันนี้เป็นนาคอย่างนี้เลยทุกคนค่ะ
เก่าแก่ครับเป็นหินทรายเลย
เป็นหินทรายทั้งหมดเลยนะคะวัดนี้ อยู่บนภูเขานะคะ แล้วนี่ค่ะจะเป็นทางนี้ทางขึ้น แล้วนู่นมีข้างบนอีกค่ะ
เหมือนพุทธคยากับไป
แต่ฮะลุ พุทธคยา
นองกันนะ
เดี๋ยว เราจะจบคลิป วัดอันเนี้ยด้วยภาพนี้นะคะทุกคน
ขึ้นไปจอดบนนั้นก็ได้บน ไกลนี่เลยกำลังขึ้น
สวยงามมาก ปกติเราจะไม่เคยเห็นพญานาค สามเศียรแบบนี้ทุกคนให้ซูมให้ก็อีกทีหนึ่ง เป็นหินทรายทั้งวัดนี้จะทำด้วยหินทรายหมดเลยใช่ไหมคะลุง
มันก็มีบ้าง
ส่วนมากแผ่นพวกนี้ใช่ไหมคะแผ่นพวกนี้จะเป็นจากหินทรายหมดเลยใช่ไหมคะ
ส่วนมากดูที่
โอเคค่ะวัดจบแค่นี้กันนะคะ
ขั้นบันไดปราสาทเขาเรียก
สวย อันนี้เหมือน
เขาหินแกะครับ
ใช้เป็น
ทราย
หินทรายแกะใช่ไหมคะ หินทรายแกะนคร12ราศี อันนี้ปีหนูปีฮารุเอง นะคน
ปีวัว
ปีวัว
ฉลู ดิ
ชวดฉลูขาน
ฐานครับ
เถาะ มะโรง
ลงมะสิง
มะเสง
แม่
มะเมียมะแม่ใช่ไหมคะลุง วอกาทุกคนดูตามเองค่ะ อันนี้เป็นแผ่นที่แกะจาก
หินทราย
หินทรายทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับหินทราย ทั้งแผ่นเลย
ทั้งแผ่นเลยนะคะทุกคนคุณลุงบอกว่าทั้งแผ่นเลย
แผ่นใหญ่ ไม่ได้ต่อนะ
ไม่ได้เอามาต่อกันเลยทั้งแผ่นแล้วเอามาแกะเป็นทั้งหมด12เขาเรียก12นักษัตริย์ใช่ไหมคะลุง
ชิ้นเดียว 52นักษัตริย์
ขอฮารุเป็นปี หนูแล้วเป็นนะ ปีหนู ปีชวดค่ะ